นี่วิธีแก้ปัญหาคาบิวลูกลอยกินน้ำมันมากนะครับ ก่อนอื่น เราก็ทำความเข้าใจกับมันก่อนว่า คาบิวลูกลอย น้ำมันต้องอยู่ในห้องนี้นะครับต้องอยู่ในห้องลูกลอยเนาะ แล้วก็ มี ลูกเร่งนะครับลูกเร่งแล้วก็มีเข็มเร่ง เวลาเราเร่งขึ้นมานะ สังเกตนะครับ มันจะเลี้ยวนะมันจะเลี้ยวเป็น taper นะ เวลาเบามันก็รูมันเล็กนะครับ แล้วเร่งขึ้นมา รูมันก็กว้างนะครับ น้ำมันก็ออกได้มากเราคิดอย่างนี้นะครับ เร่งขึ้นมาน้ำมันก็ออกได้มากอากาศก็เข้ามากเนาะ เราคิดอย่างนี้แล้วก็มี ระดับน้ำมันในห้องลูกลอยมี2ตัวนะครับมันสัมพันธ์กัน เรื่องนมหนูเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเรื่องนมหนูถ้ามันติดตัวออกห้างมาเนี่ย เราตัดปัญหาไปเลยนอกจากมีคนไปเปลี่ยนเนาะสาเหตุกินน้ำมันมากก็มี2สาเหตุนะครับ นะสาเหตุที่1ก็ระดับน้ำมันถ้ามันสูงมากไปนะครับ ถ้าระดับมันสูงมากไป มันก็ทำให้ น้ำมัน ระดับมันก็สูงเนาะมันเวลามันดูดขึ้นมันก็ขึ้นเร็วเนาะ อีกอย่างหนึ่งบางทีมันล้นออกนะครับ เวลาใช้งานนะอย่างเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องพ่นยาเนี่ย เอียงไปเอียงมาเนี่ยระดับมันสูงอ่ะ มันก็มีโอกาสล้นออกมันก็จะมีไอ้รูสำหรับน้ำมันไหลล้นนะครับบางทีเราก็ไม่ได้เห็นมันเนาะ ถ้าว่าเราสามารถทำให้ระดับมันต่ำลงไปเนี่ยโอกาสที่มันล้นมันก็ จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าต่ำมากเกินไปน้ำมันก็ไม่พอกินนะ เรากะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีให้นะครับ คือแก้ปัญหา2อย่างเนาะคือระดับน้ำมันไม่ให้มันเกินกับระดับลูกเร่ง เนี่ยเข็มลูกเร่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้ามันอยู่ข้างบนนี่นะน้ำมันก็กินมากกว่าเนาะเวลาหย่อนมาเนี่ยเวลาหย่อนลงข้างล่าง เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่เนาะบนมันใหญ่มันก็ทำให้น้ำมันเดินทางได้น้อยเนาะ มันก็ทำให้ประหยัด เราถอดออกมานะครับ เครื่องนี้เจ้าของเขาบอกว่าน้ำมันกินมากเลยนะครับก็เลยไม่อยากใช้เนาะ เขาว่ากินน้ำมันมากเกินก็เลยไปใช้ไอ้รุ่นขับยูผ้าปั๊มมาใช้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย อันนี้เราแก้ปัญหา หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะเราก็สามารถเช็คได้ด้วยว่า เครื่องเราสมบูรณ์หรือไม่เนาะถ้าเครื่องที่มันน้ำมันมันลงปกติเนี่ย การเผาไหม้มันก็จะสมบูรณ์เนาะมันก็จะเผาไหม้หมดเนาะแต่ว่าถ้ามัน ลงมากเกินเนี่ยมันเผาไหม้ก็ไม่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเราถอดดูนี่นะครับ ตอนนี้เรามาดูระดับน้ำมันนะครับ ดูระดับน้ำมันในห้องลูกลอยเนาะ ถ้าเป็นไอ้โรบิน411นี่เราดูนี่เนาะ ถ้าโรบิน411นี่อย่างนี้จะพอดีแล้วครับ เนี่ยอย่างนี้จะพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมาดูอีกอย่างหนึ่ง เราสังเกตนะครับ ตัวนี้มันจะสูงมากเนาะ นี่ระดับน้ำมันมันก็ขึ้นปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ท่วมนิดนิดหนึ่งนะครับ เราต้องนึกว่าระดับน้ำมันอ่ะมันจะต้องท่วมตัวนี้นิด นี่มันก็จะสูงมากเกินไป นี่นะครับเนี่ยเราสังเกตเนี่ยนะ มันจะต้องให้ มันเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ สังเกตนะครับนี่ อันนี้ถ้าสมมุติเนาะ มันทำงานในปกติจริงๆอ่ะ ต้องให้อยู่ขนาดนี้เนาะ นี่ น้ำมันมันก็จะขึ้นมาท่วมนิดนิดหนึ่งนะครับ ระดับน้ำมันก็จะอยู่ที่นี่ ถ้าขึ้นมาสูงเนี่ยระดับน้ำมันอยู่บนเลยนะครับ ระดับน้ำมันอยู่บนเลย บางทีเอียงไปเอียงมามันก็ล้นออกนะครับ น้ำมันก็เปลืองมากเลย น้ำมันจะกินมาก เนี่ยตัวนี้เห็นชัดเจนเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวดัด ขาตัวนี้ สังเกตดูครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ย ขึ้นมาเลย อยู่แค่นี้ครับ ขันให้แน่นเลย ประกอบใส่เข้าที่เลยครับ ประกอบเสร็จก็ดึงสตาร์ทเลยครับชกก่อนเนาะ แต่ถ้าเสียงนี้รับรองประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ สตาร์ท เดี๋ยวนะ อ่ะเรียบร้อยแจ๋ว